สวัสดีค่ะ แม่เพ็ญกับน้องสาวคนสวยตั้งใจไปเก็บเห็ด แต่ไปเจอลิงกอนเบอรี่ผลไม้ป่าเลยเก็บมาด้วยค่ะ เก็บด้วยมือนะคะ
โอ้ยดกมากเลยไหนดูไหนดูน้องทิพย์
ป่าดง
โอ้ยเดินเหยียบเฉยเลยโอ้ไม่เหยียบก็ไม่ได้มันเยอะ
พงไพร อ้าวไม่เหยียบก็ไม่ได้ไงมันก็เข้ามาตรงนี้
นี่โอ้โหหนาตึ๊บเลยน้องทิพย์เก็บเอาเก็บเอา
อะจอยอะจอยอะจอย
โอ้โห ถุงเอามาเลยใช่ไหม
โอ้มาแล้ว
เอารูดเอารูดเอา
อื
โอ้ยเป็นจุ่มเลยตรงเนี้ย
ม โอ้โห
ยังกับไข่แมงดา
ใช่ โอ้โห
เหมือนไข่แมงดาเลยอ่ะเก็บเอาเก็บเอา
เนาะ สวยนะ
อืม เก็บเอา
อืม
นั่งเมื่อย
แต่มันไม่สุกเหมือนตรงนั้นนะ
ลูกมันไม่ตรงเหมือนตรงนู้น
เออ
โอ้ผลไม้ป่าผลไม้ป่า
ตรงนั้นลูกมันสุกมากเลย
โอ้ยนั่งเมื่อยค่ะ โอ้ยพี่นั่ง
นั่งดีๆนั่งดี
โอ้ยนั่งเมื่อยค่ะ
นั่งดีๆว้ายเห็ดอะไรเนี่ย
มันไปเก็บตรงเนี้ย โอ้เห็ดไอ้นั่นอะ เห็ดลิ้นจือ
ใช่เหรอ
กินได้
ใช่เหรอ
อืม
ใช่จือเหรอ
ใช่
อุ้ย
เห็ดลิ้นจือกินได้เอาอ่อนๆไม่ต้องเอาหมด ตรงปลายๆอ่ะต้มเป็นชา
อืม
อืม ไปงัดมันไม่ต้องไปงัดมัน
อืม
อืม จะเก็บเหรอโอ้โหเป็นป่าเข้าไปข้างในเยอะแยะ อือหือเอาไอ้นี่มาช้อนดีกว่า เจออย่างนี้ต้องช้อนโอ้โหเหยียบหมดเลย
อืม
ไม่เหยียบก็ไม่ได้นี่
ใช่
อือหือ
ตรงนี้ไม่สุกเท่ากับที่เราเก็บเมื่อกี้นะ
เออถ้าไอ้ที่เราเก็บเมื่อกี้นี่ลูกมันโต
ที่น้องทิพย์บอกนั่นแหละว่าที่น้องทิพย์บอกว่าไม่เคยเห็นตรงไหนที่มันลูกใหญ่แล้วก็
แล้วแดง อืม
ลูกใหญ่แล้วก็แบบ มันมันไม่เหมือนที่เราเคยเห็น
อืม
ถึงบอกว่ามันเป็นบางที่ที่แบบว่า ลูกใหญ่ลูกไอ้นั่นแล้วแล้วมันจะกินอร่อย
อืม แต่เขานี่อร่อยนะ
มันมันมันไม่ขม
อืมอันนี้ก็อร่อย
เหรอ
อืม
อ๋อ นั่งอยู่ที่เดียวไม่ต้องไปไหน
อันนี้ก็อร่อย แต่ยังไม่สุกมาก
อืมหรือหรือเราค่อยมาเก็บไง
อืมยังยังไม่งอมยังไม่งอม
หรือว่าเราเข้ามาเก็บอย่างเงี้ย
อืม เต็มเลยอ่ะ
มันก็อมเปรี้ยวดีนะพี่นะ
อืมอร่อย
รูดสองครั้งก็เต็มกำมือแล้ว
อืมใช่ อืม นั่งคุกเข่าเก็บเลย
ดูถุงของที่ดิ
แต่เมื่อกี้เนี่ยลูกมันโตกว่านี่เนาะ
โตกว่าค่ะ
ลูกโตอือหือ
โตลูกใหญ่
เนี่ย
โอ้ยแต่มันก็วายแล้วก็มีนะพี่
ขึ้นเต็มเลย
มันเหมือนมันเหี่ยวแล้วก็มีนะ
อืมใช่
มันคงเป็นพันธุ์มันแค่นี้นะมั้ง
อืมมันไม่โตมันเหี่ยวก็มี
อืมอืม
มันฝ่อแล้วก็มี
อืมฝ่อแล้วก็มี
อืม
หนูคิดว่าพันธุ์นี้เป็นอย่างนี้นะมั้ง
อืม อืมอร่อยเนาะ
อืม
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 ลูกนี้ไม่ค่อยโตเท่าไหร่
ใช่ที่เราเก็บเมื่อกี้นี่ลูกโตมากอะ
ในถุงเนี่ย
มันชุ่ม
เนี่ยเห็นไหม
อืมอือหือ
ลูกโตมากเลย
อ่ะใช่
ที่เราเก็บอยู่ตรงนั้นนะ
ใช่
อันนี้ไม่ค่อยโตเท่าไหร่
ลูกต่างกันเลยอะ
อืม
อืมงามมากงามมากแต่มันเยอะเนาะ
พี่คนนั้น love love เลยหนูจะเก็บไปให้เขา
เยอะนะ อืม
ก็ไปกินด้วยกันนั่นแหละปั่นสมูทตี้
อืม ทำสมูทตี้
ปั่นทุกวันน่ะเขาอ่ะเขาปั่นกินทุกวัน
เหรอ โอ้โหเก่งเก่งมากเลย
เขากินซุนมากเลย ปั่นใส่น้ำด้วยแล้วก็มีโบบา มี
อืมอุ่นนี่ที่เท้าด้านเท้าน้องที่ว่าแดงเต็มเลย
หลายอย่างผสมรวมกัน แอปเปิล
เต็มเต็มเลยอะแดงเต็มเลย
เก็บไม่หวานไม่ไหวโอ้ย
เยอะมาก อืม
เมืองนี้มันจึงเป็นเมืองที่อะไรที่อะไรสมบูรณ์สมบูรณ์ไปหมด
ใช่
ใช่
อืม
ทีทีอย่างนี้ไม่อยากจ่าย
อุ้ย มันมันเยอะไม่รู้จะเก็บตรงไหนแล้วเนี่ย เพราะว่า อืม ไม่มีที่ช้อนอะ
นี่เก็บที่อย่างนั้นเขาเก็บนี่
เก็บใส่ปาก
โอ้โหตรงนี้เป็นก้อนใหญ่
อืม เก็บใส่ปาก เก็บใส่ปากก่อน
พี่เขาคงอยากมีโมเมนต์ไปเก็บเหมือนเราเหมือนกันแบกลูกไอ้นี่
อืม
ปลูกดีๆก่อนนะมันหก
โตมาก เยอะมากพอแล้วพอแล้ว